นะครับก็หลังจากที่เราเรียนเทคนิคต่างๆในการวิเคราะห์ High Frequency Response ไปละอันนี้ก็ลองทำโจทย์สักนิดหนึ่งเนาะ จากโจทย์นี้ มีตรงนี้ต้องแก้เนาะเป็น I2 นะครับเพราะว่าวงจรนี้มีแต่ I2 เนาะ มีค่าตัวแปรต่างๆแบบนี้เนาะ นะครับบอกว่าให้เราหา อัตราขยาย ย่าน mid band แล้วก็ให้เราประมาณ cut off frequency ที่ย่านความถี่สูงขึ้นมาบอกว่าให้เราไม่ต้องคิด RO RX ไป นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เทคนิค ที่เราเรียนกันมาเนาะ ตัว อะไรครับ Open Circuit Time Constant นะครับอันนี้เป็นกระแสแรงดัน bias เนาะ นะครับอันนี้ ถ้าไม่ให้คิด RO อ๋อนะครับก็คิดจากวงจรนี้แล้วกันนะครับผมก็งงว่าอันนี้มันมาตรงนี้ได้ไงอันนี้มันยังไม่มี RL เลยตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ลงมาดูเนาะอันนี้ก็เป็น common emitter ถูกไหมครับ ก็อัตราขยาย เท่ากับอะไรครับ V out ส่วนด้วย V signal เนาะก็คือ V in ส่วน V sig คูณ V out ส่วน V in นะครับซึ่ง ค่อยๆทำเนาะ V out ส่วน V in นะครับคืออัตราขยายของ common emitter เนาะก็ลบ GM RL นั่นเอง นะครับ V in ส่วนด้วย V signal ก็จะเท่ากับ R input หารด้วย R in บวก R signal ถูกไหมครับ R input อันนี้มองเข้าไปเนาะอันนี้อย่างที่เขาเห็นเนาะ R input มองเข้าขา base ขา emitter ลงกลางก็คือ R pi นั่นเอง R pi หารด้วย R pi บวก R signal นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราขยาย mid band เท่ากับ ลบ GM L คูณกับ R pi หารด้วย R pi บวก R signal นี้ลองไปคำนวณกันเองเนาะตัวเลขต่างๆหวังว่าเขาจะให้มาหมดเนาะ นะครับ ตรงนี้ ถ้าแทนตัวเลขเข้าไปเนาะมันจะออกมามีค่าลบ 61.5 นะครับลองไปแทนตัวเลขกันดูนะครับ แล้วทำไปต่อ นะครับผมก็จะไปหา ว่า จาก FT ตัวนี้ FT นี้ของ BJT ใช่ไหมครับจำได้ไหมเท่ากับอะไรครับ GM ส่วนด้วยนะครับ2 พายคูณกับ4 พายบวก 4 GM มีค่าเท่าไหร่ครับ GM อ๋ออย่าลืมเนาะโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้บอกมาเนาะ ต้องเพิ่มไปว่า thermal voltage เนี่ย25 มิลลิโวลต์ นะครับ อันนี้ ผมหาตรงนี้มาได้ไงเนาะผมก็ดูสไลด์ดูเฉลยนะครับ จะยังไงดีอ่ะย้ายตรงนี้ลงมา ทำไปสักไวเชียว นะครับ อ่ะก็ลองมาดูเนาะจากข้อมูลตรงนี้ GM จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ IC ส่วน VT ซึ่งก็คือ 40 มิลลิซีเมนส์ เนาะ R pi เท่ากับ beta ส่วน GM เนาะก็มีค่าเท่ากับ 2.5 กิโลโอห์ม นะครับ RE 1ไหม RE ลองคำนวณดูก็ได้นะครับ ก็มีค่าประมาณ 25 โอห์มนั่นเอง เนาะอันนี้เป็นประมาณนะครับ จาก FT ตัวนี้ จาก FT ตัวนี้แล้วมีค่าอะไรบ้างครับ FT รู้ C mu รู้ ก็จะหา C pi ได้ถูกไหมครับ ผมก็จะได้ว่า C pi มีค่าเท่ากับ 13.9 พิโคฟาราด นะครับ เห็นไหมครับ C pi เนี่ยมากกว่า C mu 10 เท่าเลยเนาะ นะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะหาอัตราขยายได้ดังนี้ เราก็รู้ตัวแปรทั้งหมดแล้ว นะครับ และถัดไปเขาให้หา ตัวนี้ถูกไหมครับ Cut off frequency ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคอะไรดีครับ ใช้เทคนิค Open Circuit Time Constant แล้วกัน นะครับ ก็ลองดูเนาะ C pi มองเห็นอะไรบ้างอย่าลืมลัดวงจรตรงนี้ อันนี้ผมต้องวาดวงจรใหม่นะปกติผมไม่ค่อยชอบวาดวงจร small signal สักเท่าไหร่ ก็ลองมาดูเนาะ นี้ อันนี้ก็ ground อันนี้ก็ ground นะครับ มี L เนาะ นะครับ นี่ก็จะมี C อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็น C mu นี่ C pi นะครับอ่ะก็ลองมาดูเนาะเปิดวงจรทั้ง 2 ตัว C pi มองเห็นอะไรบ้างครับ C pi ก็มองเข้าไป node นี้หนึ่งตัวนะ node นี้ลงกาว ถูกไหมครับ อันนี้ตามทันไหม R pi ตัวนี้จะเท่ากับ R signal ขนานกับ R pi นั่นเอง ถูกไหมครับ node นี้มันมีไปลงกาวอยู่2อัน เนาะแล้ว C mu ครับ R ที่ mu มองเห็นใช้สูตรเลยเนาะ R ซ้ายอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ R ขวาอยู่ตรงนี้ R ก็จะได้เลยครับ R sig อ้าว คราวนี้ก็ลองมาถึงการหา R ที่ C mu มองเห็นกันบ้างนะครับ อันนี้พอจะมองเห็นอะไรไหมครับจำสูตรที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหม นะครับ ก็คืออะไรครับอยากจะบอก R input R output ถูกไหมครับ R left R right นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ R signal บวก RL บวก GM R signal RL ถูกไหมครับ ตอนนี้แค่นี้เองเราก็ได้ค่า tau h ออกมาแล้ว เนาะอาจจะเขียนติดเป็นสมการ tau h มันก็คืออะไรครับ ค่อยๆไปดีกว่า อันนี้ก็จะได้อะไรครับ tau pi เนาะมันก็คือ c pi คูณกับ r signal ขนาน r pi นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น tau mu มันก็คือ c mu คูณอยู่กับ RL บวกด้วย R signal 1บวก GM RL นะครับ แล้วก็ tau h ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ tau pi บวก tau mu นั่นเอง นะครับ ก็ลองไป กด เครื่องคิดเลขกันนะครับ ผมแค่อยากให้พวกเรา มอง ตัว R ที่พายมองเห็น มอง R ตัวที่ C mu มองเห็น หา คำตอบพวกนี้ออกมาได้เนาะเราก็สามารถกดเครื่องคิดเลขได้นะครับ แต่ขอให้แบบหา R ที่ C mu มองเห็น R ที่ C pi มองเห็นกันเป็นนะครับ แค่นั้นเอง เนาะก็ ตรงพวกนี้ผมก็จะขอไปไวๆเนาะอันนี้ก็ 14 ประมาณ 14แค่นี้ครับนี่ก็ลบ 61.5 อันนี้ก็เห็นไหมครับ R pi ก็คือตัวนี้ ขนานกัน เนาะอันนี้ทำไมมีติด 2 มาด้วยก็ไม่รู้นะครับ ก็อันนี้เห็นไหมครับ R right บวก R left นะครับ บวก GM R right R left เหมือนกัน นะครับ ก็จะได้ออกมาว่า cutoff frequency ก็จะอยู่ที่ 303 กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็ ลองไป ข้อถัดไปเลยนะครับ โอ้นี้สรุปถูกไหมครับ สรุปอัตราขยายมีค่าเท่านี้ cutoff frequency เท่านี้นะครับ ในข้อถัดไปเนี่ยเราจะใช้ multi stage นะครับ มันจะได้เปรียบเทียบกันได้เนาะ ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปดูตรงบริเวณนี้ นะครับลองมาทำกับผมก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ R in ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มองเข้าขา base emitter ลงกาวตัวนี้ก็คือ R pi ถูกไหม R out ตรงนี้ อันนี้มันเป็นอะไรนะครับ emitter follower เนาะจำได้ไหมครับ มองเข้ามาจาก input เข้ามาเนี่ย ฝั่งนี้คูณเบต้าบวก1ทั้งหมด ถูกไหมครับจะหาตัวไหนก่อนดีหา R in ตัวนี้ก่อนนะครับ ฝั่ง emitter มีความต้านทานอะไรบ้าง มี RE มี R pi ตรงนี้ ทั้งสองตัวนี้ต้องคูณด้วยอะไรครับเบต้าบวก1คูณกับ RE 1บวกด้วย R pi 2อันนี้มองกันออกนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ R out R out ตัวนี้มองย้อนกลับเข้าไป อย่าลืมเนาะมองย้อนกลับเข้าไปตัวนี้ต้องเป็นศูนย์ด้วยนะครับจำ impedance transformation ได้ไหมครับ มองฝั่ง base เข้ามาฝั่ง emitter มีค่าเพิ่มขึ้นเป็นอัตราเบต้าบวก1มองย้อนกลับเข้าไปฝั่งนี้จะมีขนาดลดลง ถูกไหมครับ ลดลงด้วยอัตราส่วนหารด้วยเบต้าบวก1นะครับเอาตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ มองออกไหมเอาก็คือมอง node นี้กลับเข้าไปเห็นอะไรครับ RE 1อนุกรมอยู่กับ R signal RE 1บวกด้วย R signal ซึ่งถูก transformation นะครับเบต้าหารด้วยเบต้าบวก1เนาะมันก็จะออกมาเป็นสมการพวกนี้เห็นไหมครับตรงพวกนี้เราต้องไปฝึกหน่อยนะครับได้สมการพวกนี้ละเขาให้หาตัวแปรต่างๆเนาะก็เหมือนเดิมถูกไหมครับ อันนี้ต่อไปเขาให้หาอะไรอัตราขยายถูกไหมครับอัตราขยายตรงนี้ไปแกระแส2ตัวเนาะก็จะได้ว่า GM อันนี้ VT เห็นไหมครับ VT อย่าลืมเนาะ VT ตัวนี้ 25 มิลลิโวลต์นะครับ แล้วคำนวณยังไงเนาะก็จะได้ GM แต่ละตัวมีค่าเท่ากันถูกไหมครับ GM 1เท่ากับ GM 2ไปเลย R pi 1ก็เท่ากับ R pi 2นะครับแล้วมีอะไรอีก RE 1ก็เท่ากับประมาณใกล้ๆกับ RE 2ก็25โอห์มนะครับ ตัวนี้รู้ค่า transition frequency รู้ C mu ก็หา C pi ได้ ก็มีค่าเท่าเดิมเนาะนะครับ หลังจากนั้นเขาให้หาอะไรครับ ก็เตรียมตัวสำหรับ high frequency analysis เนาะก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ตรงนี้ R in 2 มันเป็น R pi ถูกไหมครับ ตรงนี้มัน 2.5 เนาะต้องแก้ตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็น 2.5K นะครับ แล้วจุดอื่นก็ไม่น่ามีผิดอะไรเนาะ นะครับ หาอัตราขยาย นะครับ ก็อย่าเพิ่งดูในสไลด์กันเนาะอันนี้เราก็ หาอัตราขยายเป็นส่วนเป็นส่วน นะครับ V out ส่วนด้วย V signal ย่าน mid band เนาะ นะครับ เราก็หาอัตราเป็น แรงดันเป็นส่วนเป็นส่วนใช่ไหมครับอันนี้เป็น V in เนาะ ผมก็สามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ VB1 หารด้วย V signal ถูกไหมครับ คูณกับอะไรครับ VB2 หารด้วย VB1 นะครับ แล้ว VB2 มันก็คือ input ของ transistor ตัวที่ 2 ก็คูณนะครับ V out ส่วนด้วย VB2 เห็นไหมครับ ทุกอันตัดตัดตัดกันเหลือเป็น V out ต่อ V signal เนาะ หา VB1 ส่วน V signal กันก่อน อันนี้เป็น emitter follower เนาะ ถ้าเราจำกันได้ กระแส ควรจะน้อยถูกไหมครับ เพราะว่า input impedance สูง แต่ output impedance ต่ำนะครับ อันนี้ไม่รู้จำกันได้ไหมแรงดันโหนดนี้ ก็ คือแรงดันตกคร่อม R สองตัว นี้ ถูกไหมครับ มันก็จะ VB2 มันก็คือ R แรงดันที่ตกคร่อม R input 2 นั่นเอง เนาะก็จะได้ออกมาเป็น อ๋ออันนี้เป็นพูดถึง B2 กับ B1 นะครับโทษทีพูดถึง B1 กับ V signal ก่อน นะครับ ก็ทั้งหมดนี้มันจะมองมาก็จะเห็น ทั้งหมดนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแค่ R input แค่นั้นเอง นะครับมันก็เลยได้ออกมาว่าเป็น R input หารด้วย R input บวก R signal เนาะก็ได้อัตราส่วนตรงนี้ละ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นไปหาอัตราส่วนที่ 2 ต่อ VB2 กับ VB1 VB2 ก็คือ output ของ transistor Q1 ถูกไหมครับ มันก็คือแรงดันตกคร่อม ถ้าเราจำมันได้เนาะ ตรงนี้เป็น ตรงนี้จะมี R อยู่ 2 ตัว นี่ RE1 อันนี้ก็เป็น R input ของ Q2 เนาะแรงดันตรงนี้ก็จะเป็น input ที่ป้อนเข้ากับ Q2 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนมันก็คือวงจรแบ่งแรงดันนั่นเองเนาะก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือได้ออกมาเป็นค่านี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้น อัตราส่วนอื่น นะครับอัตราส่วน V out ส่วน VB 2 มันก็คืออะไรครับ common emitter นั่นเอง ถูกไหมครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ gm คูณ RL ตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นได้ค่าตัวเลขออกมาแล้วมาคูณกันก็จะได้ว่าอัตราขยายเนี่ย มีค่าเท่ากับลบ155นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับก่อนหน้านั้นก็ เพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าถูกไหมครับ แต่ว่าไอเราต่อ amplifier cascade กันแบบนี้มันก็คืออัตราขยายมาคูณกันนั่นเอง นะครับ ก็ ลองไปดูเนาะว่าทำยังไงต่ออันนี้เห็นไหมครับ เปรียบเทียบเนี่ยก็มีค่า อัตราขยายเพิ่มขึ้น ไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับ แล้ว ต่อไปจะไปถึง High Frequency Analysis นะครับ ก็จะใช้ เทคนิค ที่เรียกว่า Open Circuit Time Constant ถูกไหมครับ อันนี้เราก็ต้องใช้จินตนาการเยอะหน่อยเนาะ นะครับ อย่าง ผมคงไม่เสียเวลาวาดรูปเนาะ เราก็ลองจินตนาการจากรูปนี้ นะครับ C ทุกตัวเปิดวงจร นะครับ นี้ตัวนี้ก็เปิดวงจรเหมือนกัน C mu 1ผมลองช่วยกันหา จากรูปวงจรนี้เนาะ C ที่ mu 1พบ R ที่ mu 1มองเห็น จะมีอะไรบ้างครับ ทุกอย่างเปิดวงจรเนาะเปิดไอ้ตรงนี้พวกนี้เราคงไม่งงใช่ไหมครับC mu เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ แต่โหลดเนี้ยมันก็คือ ground เราก็เลยย้ายลงมาตรงนี้ให้มัน ดูง่ายขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ C mu 1มองมาเห็นอะไรบ้าง สองฝั่งนี้ อันนี้เปิดถูกไหมครับ อันนี้ก็เห็น R signal ถูกไหมครับ ขนานกับอะไรครับ มองเข้าไปตรงทั้งวงจรนี้ มันก็คือ R input เนาะ มันก็เขียนออกมาได้ว่ามันคือ R signal ขนานกับ R in ของ amplifier นั่นเอง C pi มองเข้ามา ตรงนี้ไม่เคยเจอถูกไหมครับ เราไม่เคยวิเคราะห์เนาะว่าถ้า อันนี้ input ส่งต่อไป output ฝั่ง C pi เนี่ย ค่า R จะมีเท่าไหร่ นะครับ เราไม่เคยวิเคราะห์เนาะ เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรที่เราเคยพูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะสูตรตัวนั้นเป็นของ C mu เนาะ อันนี้ก็ติดไว้ก่อน หาตัวอื่นที่มันมองง่ายๆ ต่อไปก็เป็น C pi 2 R ที่ pi 2มองเห็น นะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ R pi 2มองเห็น ตัวนี้เปิด มองเห็นฝั่งนี้ก็เป็นอะไรครับ R pi ฝั่งนี้เป็นอะไรครับ ย้อนกลับไปจนถึงกาวตรงนี้ ก็จะมี R elect อนุกรมกับ ตรงนี้ถูกไหมครับ ก็คือ R out 1นั่นเอง เนาะมันก็คือ ต่อแบบไหน อันนี้ node นี้ลง ground node นี้ก็ ลง ground เพราะฉะนั้นต่อขนานกัน แน่ๆละมี R pi 2อยู่ ขนานกับ R out 1ถูกไหมครับ R out 1ซึ่งก็คืออะไรครับ เขียนตัวเต็มเลย RE 1บวก R signal หารด้วย beta บวก1นะครับ ไม่รู้มองกันออกหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้ต้องใช้จินตนาการพอสมควร เรามาดู R ที่ CMU 2 มองเห็นนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ ฝั่ง input อันนี้เป็นฝั่ง output เราก็ใช้สูตรของเราได้ ใช่ไหมครับ ฝั่ง input มีอะไรบ้าง ก็คือเป็น R out 1นี่เองเนาะ R out 1ใช่ไหมครับ บวกด้วยเอาทางฝั่งขวาก็คือ RL บวกด้วยนะครับ GM R out 1คูณกับ RL ก็จะได้ R ที่ CMU 2มองเห็นนะครับ ก็จะเหลือ R ที่ C pi 1มองเห็นเท่านั้นเองที่เราจะต้องเขียน small signal equivalent circuit เพื่อหาค่านะครับ นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าไอ้ที่เราผมพูดกันไปเนี่ยถูกหรือเปล่าเนาะนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ R mu 1มองเห็นก็จะเป็น R ฝั่งนี้ขนานกับ R in เนาะก็จะได้ค่าออกมาเท่านี้นะครับ แล้ว R pi 1ตัวนี้ไม่เคยเจอเนาะนะครับ ก็ทำการป้อน voltage source หรือ current source ก็ได้ แล้วก็หาค่าต่างๆ หาตัว Vx ส่วน Ix ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นสไลด์ของหน้านี้เนาะอันนี้ก็ลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้กระแส V pi ส่วน R pi ใช่ไหมครับ เพราะแรงดันตกร่องมันก็คือ V pi นั่นเองนะครับ กระแสที่ไปด้านนี้ก็เลยติดลบไม่ใช่ติดลบนะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นกระแส IC เนาะนะครับ เข้ามาก็เลยได้กระแสที่ไหลมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วเราก็เป็นแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆ แก้สมการไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเห็นเนี่ย เราจะมองตรงดีๆเนาะ ตัวนี้มันคืออะไรครับ กระแส base ถูกไหม อันนี้เป็นกระแสอะไรครับ อันนี้เป็นกระแส collector นะครับ base บวก collector ก็คือกระแส IB บวก IC ก็คือกระแส emitter นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เลยออกมาเป็น V pi ส่วน IE เนาะกระแส emitter ก็คือ V pi หารด้วย RE นะครับ ก็เลยออกมาเป็นสมการตรงนี้ หลังจากนั้นก็วนลูปถูกไหมครับ วนลูปก็วนลูปนี้ นะครับ ก็จะได้ว่านี้บวกลบเนาะ อันนี้ก็ บวกลบ ใช่ไหมครับเพราะให้กระแสไหลที่ทางนี้ เนาะก็จะได้เป็นสมการตรงส่วนนี้ออกมานะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถแทบจะ ท่องสูตรไม่ได้เลยนะครับ ก็มาเนาะอันนี้ลองไปดูกันนะครับ ก็จะออกมาเป็น 63.4 โอห์มเนาะ นะครับ หลังจากนั้น R pi 2 เห็นไหมครับ ก็ R in ก็คือ R pi เนาะขนานกับ R out 1 ตรงกับ ที่ผมได้หาไว้ไหมนะครับ โอ้นี่ก็ R in กับ R out 1นะครับ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น แล้ว โอ้ตรงนี้เรา ผ่านไปแล้วเนาะต่อไปก็ R mu 2ใช่ไหมครับ ก็คือ R ซ้ายมือบวก R ขวามือ R ซ้ายมือคือตัวนี้ R ขวามือคือตัวนี้ ออก GM R ซ้าย R ขวา นะครับ ก็มีค่าเท่ากันเนาะเนี้ยที่มีอีกอันหนึ่งที่อยากให้เราสังเกตนะครับ C mu เนี่ย ถ้าเป็น ของ common emitter เนาะมันจะเห็นค่าเนี้ย ฝั่งซ้ายมือฝั่ง input เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ R pi 2เลย นะครับบางทีเราจะได้ไม่ต้องไปกดเครื่องคิดเลขอีกทีเนาะนะครับสังเกตเห็นครับ R in ขนานกับ R in 2ขนานกับ R out 1อันนี้ก็ R in 2ขนานกับ R out 1นะครับอันนี้เป็นข้อที่ให้พวกเราคอยสังเกตดูนะครับ จะได้ไม่ต้องมากดเครื่องคิดเลขอีกทีแบบนี้ ใช่ไหมครับจะเอาตัวเลขตรงนี้เข้ามาได้เลย นะครับอันนี้ก็จะได้ค่าออกมาเนาะว่ามีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็ได้ค่าทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็แทนค่าเข้าไป เนาะหาค่า tau h แล้วก็ได้ค่าว่า cutoff frequency เนี่ยอยู่ที่ 303 กิโลเฮิรตซ์เลย โอ้ไม่ใช่นะครับ อยู่ที่ 3 4.2 เมกะเฮิรตซ์โทษทีครับ แต่จากตัวอย่างแรก 303 กิโลเฮิรตซ์แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ bandwidth เพิ่มขึ้นเนาะ นะครับ เพราะว่า cutoff frequency มีขนาดมี เกิดขึ้นที่ความถี่มากขึ้นนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบตัวอย่างเนาะ นะครับ อันนี้อัตราขยายเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราใช้ cascade เนาะ amplifier 2 ตัว นะครับ แล้ว cut off frequency ก็มีค่ามากขึ้น นะครับ gain bandwidth product นี้ก็เลยมีค่ามากขึ้น นะครับ ในการ พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ